ค่ะ
ช่างจรวด
จรวด
สวัสดีช่างจรวดนะคะ สวัสดีค่ะ
ก็มื้อนี้มาตามเลขนะครับของช่างจรวด
ครับ
เป็นได้ยินว่าเป็นสูตรที่บ่คือหมู่
ใช่ครับก็คือผมเป็นหนึ่งเดียวในประเทศ
หนึ่งเดียวในประเทศ
ครับ
กำลังจะได้ยิน
ได้ยิน
เป็นเลขอะไรนะครับช่าง
เป็นเลขลอยลม
เป็นเลขสูตรลอยลม
เป็นสูตรลอยลม
มันจะอยู่ไหม
ก็อยู่ครับ
บอก <laughs> หยาดมันลอยไปตามลมเหมือนนะ
ครับ เพราะว่าเป็นเลขนี้เป็นสมัยที่บวชแล้วก็สึกมาแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ท่านสอนให้ทำ
ครับ
ครับ เป็นเลขแบบคล้ายๆกึ่งสมาธิ แต่ว่าต้องมีน้ำแก้วหนึ่งดินแก้วหนึ่งแล้วก็มีเทียนที่ทำเป็นไฟ แล้วก็มีลมครูบาอาจารย์ว่าธาตุลมนั้นไปได้ทุกที่
ครับ
ในบรรดาสี่ธาตุนี้ลมแรงเยอะที่สุด
ครับ
เหมือนที่เราถ้าขาดลมหายใจเขาก็ไม่ได้เลยครับ ทางลมทางแม้แต่ทางไสยศาสตร์เขาก็ใช้เป็นลมเพลลมพัด งวดที่แล้วก็ทำไว้ว่าจะออกคลิป แต่ไม่ได้ออกได้ 059 แต่ว่าได้ส่งทางไลน์กลุ่มเขาก็ถูกกันเยอะ
ครับ
ก็บางคนก็ได้เป็นแสนเหมือนกันครับ59
เป็นสูตรที่ได้รับต่อจากอาจารย์
อาจารย์เป็นที่เรียนมามีสองสูตรคือเลขใบคูณกับเลขลอยลมครับงวดที่แล้วก็เลยลองทำดู เลขลอยลมที่ศาลปู่องค์ดำเนี่ยทำแล้วลมแรงมาแรงมาก ตรงนี้ปลิวหมดเลยครับ
อ๋อช่างมาทำตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วงวดนี้ก็ทำได้ทำไว้แล้วครับคืองวดหนึ่งทำได้แค่สองครั้งสองสามตัวหนึ่งคู่กับสองตัวหนึ่งคู่ครับ
คือตั้งแต่ได้สูตรมานี่คือช่างยังไม่เคยลองทำเพิ่งจะมางวดที่แล้ว
เคยทำเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว เข้าประมาณสามงวดติด ออกทั้งสามตัวตรงแล้วก็สองตัวตรงครับ
หลังจาก 10 ปีที่แล้วจนถึงณปัจจุบันนี่เพิ่งจะงวดที่แล้วเป็นงวดแรก
งวดแรกงวดแรกได้59
59 ตรงๆเนาะ059
ถ้าได้059
ครับ
ได้ตรงๆ แต่งวดแรกทำท้ายจะออกแล้วก็ได้แค่ชุดเดียว
ครับ
ครับ ได้059แล้วก็65งวดที่แล้วที่ทำไว้แต่งวดนี้ได้ทำเพราะว่าครูบาอาจารย์ว่าทำไว้สองครั้งก็ได้สองครั้งก็ได้เผื่อไว้ เป็นเลขที่เราชอบ หรือถ้าเราไม่ชอบก็อาจจะเป็นชุดหนึ่งชุดสองแต่ว่างวดนี้ทำไว้แล้วสองชุด
อ๋อทำมาแล้วทั้งสองชุดแล้ว
ใช่ครับ
ก็คงจะไม่มีโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหม
ตอนแรกว่าจะไว้ปล่อยโค้งสุดท้ายอีกชุดหนึ่งแต่ว่าถ้ามาทุกช่องมาพร้อมกันแล้วก็ปล่อยเลยทีเดียวก็ได้ จะได้หาซื้อทัน
อืม
สำหรับงวดนี้ได้ตัวไหนครับ
งวดนี้ได้จ้ะผมเขียนให้แป๊บนึง เป็นแนวทางรัฐบาลไทย
ครับผม
งวดที่แล้วผมปล่อยในไลน์กลุ่ม มีเขาได้กันเยอะเลยครับ
ได้บนล่างเลยครับ
ใช่บนล่าง
ได้ทั้ง65 959นะครับ
ครับใช่
ครับ
แล้วในส่วนเลขลอยลมเนี่ย
ลอย
มายังไงลักษณะจะ
มาแบบเรานั่งสมาธิคือเทียนฮะคือจะมีดินมีน้ำแล้วก็เทียนห้าเล่มที่เป็นไฟ ช่วงทำพิธี เทียนทั้งห้าเล่มไฟต้องไม่ดับ
ครับ
แล้วจะมีลมผ่านมาปุ๊บหนึ่งแวบแรกต้องจำเลขให้ทัน
อ๋อจะลอยมาเลยใช่ไหม
ลอยมาพรึบหนึ่งเหมือนมาแต่ลม
เป็นตัวเลข
เป็นตัวเลขมาเลยครับ
อ๋อ
เป็นเลขที่ลอยมากับลมพรึบเลยครับ แล้วพอทำเสร็จเราก็ต้องทำพิธีฝากเลขลอยลมไป
ครับ
ไปที่เขาทำการออกครับ
เนี่ย
ไปที่กองสลากเลยใช่ไหมครับ
กองสลากใช่ครับไปเลขของสลาก
อ่ะจะดูว่า
คำถามดีมากเลย
ท่าน
ใช่ฝากเลขลมไปกองสลากเพราะว่า
ลอย
ดินไม่สามารถที่จะไปขึ้นบนตึกได้ น้ำไม่ก็ไปยาก แต่ถ้าลมไปได้ทุกที่
ไปถึงแน่นอน
ไปถึงแน่นอน
ไปถึงกองสลาก
สลากเลยเนาะ
ใช่
โอเคครับ
ถึงกองสลากเป็นเลขลอยลม
มาดูกันครับผม
อ่ะเดี๋ยวรอ
เลขที่ทำ
เดี๋ยวจะเขียน
พิสดารอยู่นะเพิ่งจะเคยได้ยิน
ครับใช่แต่ตอนทำพิธีลมแรงมากแต่พอทำเสร็จลมนิ่ง
เป็นยานเป็นยาน
จะเป็นยาน
นะ
แต่ว่าลมจะวิ่งผ่านเราแวบหนึ่งตอนที่เราหลับตา แต่ต้องลมมาไวมากแต่เราต้องจำเลขให้ทัน
ตัวเลขนี่จะลอยผ่านสายตา
ใช่สายตาใช่
ถ่ายรูป
ก็ถือว่างวดที่แล้วก็ได้หลายคน
มาดูงวดนี้ครับท่านผู้ชม
ครับวันนี้ได้
ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะ
ครับ
งามแท้
7 8 3
ครับ
8 3ไม่ต้องกลับนะครับ ก็เอาไปกันเองเลย
450
จะมี
ข้ามใหม่
ของผู้ใด
6
783แล้วก็
ปากกาใหม่ไหม
ข้างหลัง
อันใหม่ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ อันนั้นแหละ
1แล้วก็39นะคะ
ครับเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งโอ้นี่โอ้ใช่ใช่
ชัดเลย
จะดับแล้วเนาะ
ครับ ว่าปล่อยตอนแรกผมว่าจะเก็บไว้ปล่อยโค้งสุดท้ายแต่ว่ากลัวซื้อไม่ทัน
ครับ เดี๋ยว FC จะหาหยิบจับไว้ไม่ทันเนาะ
ครับหยิบจับไว้ไม่ทัน
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
หนึ่ง
เขียนใหม่ชัด
ครับขอเขียนชัด
แสดงว่าจะเป็นงวดที่สองเลยครับที่
ๆเป็นงวดที่สองครับ
ครับ
แต่ถ้างวดหน้าถ้ามาทันก็จะทำพิธีให้ดู เป็นเลขนี้เป็นการทำพิธี
แต่อาจารย์ทำก่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับทำเสร็จเรียบร้อยแล้วบางที งวดนี้จะมีกีฬาในหมู่บ้านด้วย
ครับ
ก็เลยทำไว้ก่อน
ครับ เหมือนกันครับผม
ครับ
ต้องเอาไว้ก่อนครับตัวเลข
ครับเผื่อไปแข่งกีฬาแล้วติดงานกีฬา
ไม่
เขียนวันที่ด้วย
ครับ
ไม่ทันนะคะท่านผู้ชมก็เลย
เขียนวันที่ด้วย
วันที่เนาะ
ข้างล่างข้างล่างเล็กๆครับ
16เอง
16ต่อ
อะไรอยู่ข้างตุลา
ต่อคอดิ
ตุลาครับ
ต่อ
ต่อคอเนาะ
ตุลาคมครับ
ได้อยู่
อ่ะรัฐบาลไทยนะครับ 16 ตุลาคม 2567
เอาบานี้เบิ้งบานี้พี่น้อง
ลุ้นกันนะครับสำหรับ
ดูชัด
งวดที่แล้วก็คือ059มาตกลงเนาะ
ครับ
เดี๋ยวงวดนี้ก็งวดประจำวันที่
ที่ดูไว้
16 เดือนตุลาค
เดี๋ยวไปดูนะครับเพราะว่า
ม ก็คือได้
ทีมงานมาเยอะนะครับค่อยๆดูจะได้ช่องนะครับ
แล้วก็39 แล้วก็ 450 แล้วก็61
ๆอ่ะแคปแคปเลยนะครับ
783 450แนวทาง 2 ตัว 3961 นะครับ รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
16 ตุลาคม 2567 นะครับ
ครับเป็นเลขพิธีลอยลม
ครับ
ที่ศาลดงดำวันนั้น จับเต็นท์มาแรงมากทำทุกครั้งคือลมตัดไล่ลอยมาครับ
อ่ะใครแคปไม่ทัน
ลอยลม
อีกแป๊บนึงครับ
เลขลอยลม
ลักษณะนะครับ แต่ว่าอาจจะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าตัวเลขจะลอยผ่านสายตาหมดเลย
ผ่านแป๊บเดียวครับ
แว็บไหนครับชุดแรก
ชุดแรก
ชุดแรก
ชุดแรกคือ783นี่ทำพิธีครั้งแรก
ครับ
ครับ และชุดที่สองก็คือ4 450
นี่ต้องใช้
ทำพิธีคนละวัน
ยานขั้นสูงครับ ถึงจะได้ตัวเลขนี้มา เพราะว่ามันเร็วมาก
เร็ววิ่งเร็วมากเดี๋ยวต้องจำไม่ทัน
ครับ ครับ ครับ
คือธูปเตะเทียนห้าเล่มห้ามดับ1 2 3 4 5เวลาทำพิธีแต่ละครั้ง
ครับ
ครับ
ถือว่า
ดับถือว่าไม่ผ่าน
ครูบาอาจารย์นะครับที่ท่าน
เห็นพร้อมกันทั้งหมดเลย
เห็นพร้อมกันหมดวิ่งพรึบเดียว
วิ่งแป๊บเดียวเห็นพร้อมกันเลย
ใช่ครับเวลาทำพิธี
สามตัวสองตัวนี่นะ
สามตัวครับ
เห็นแล้วต้องจำให้ได้
จำให้ได้
แล้วจะมี
เพราะว่ามาแป๊บเดียว
ตัวเน้นตัวอะไรไหมครับ
ถ้าตัวเน้น ผมชอบ39กับ50
ครับ
อันนี้เป็นเลขลอยลมที่เคยทำแล้วประสบความสำเร็จ
ครับ
สามงวดติดครับ
แคปหน้าจอไว้
ครั้งแรกนะครับที่
นี่ครั้งแรกที่มาทำ
ท่านจรวดท่านได้เปิดเผยในจุด
เปิดเผยจริงๆผมไม่ค่อยกล้าบอกครับ
ครับ
อันนี้คืองวดที่สอง
บอกบุญ
งวดที่สอง
FC เนาะ
ครับ ก็คือเป็นเลขที่แบบอัศจรรย์
ครับ
ครับผม
ครับ
สองชุดนี้ครับผม
สองชุด
สองชุดเนาะ
ครับ
แต่ว่าเลขสูตรก็ไม่ใช่นะครับเป็นเลขทำพิธีนะครับทำพิธี
ถ้าผมเน้นก็
ขอปูองค์ดำ
ขอเน้นนะครับผม
ขอเน้น
ปากกาแดงหน่อยครับ
เน้นก็แปด
มีปากกาแดงไหมครับ
ไม่มีเอายืมปากกาแดง
มีปากกาแดงนะครับ ผมขอให้
สีแดงมีไหมครับ
มีครับ
วงกลมให้สัก
จะได้วง
เนาะ
ชุดที่ว่าชอบ
ให้พี่น้องได้ตัดสินใจง่ายๆขึ้น
เนาะ
ถ้าวงผมชอบตัวนี้
ครับผม
450 นะครับ
ครับ450
จะได้ให้พี่น้องเขาได้ตัดสินใจง่ายๆขึ้น
สองตัว
แล้วก็
39 นะครับสำหรับคนทุนน้อยนะครับ
39 วงกลมให้แดงๆเลย
วงกลมให้นะครับสองชุดนะครับ
ดูอีกทีครับ
สำหรับเลขลอยลมของอาจารย์จรวดนะครับลอยมา 2 ชุด ชุดแรกก็คือ 783 กับ 39 ชุดที่
ครับ
2 450 กับ 61 เน้นไปที่
ครับ
39 กับ 450 นะครับ
16 ตุลาคม
ตุลาคม 67
16 ตุลาคม
ผม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ลอยไปรออยู่ที่กองฉลากเนาะ
ลองสลากใช่เพราะฝากทำพิธีเสร็จก็จะฝากเลขไปที่กองสลาก
ครับ
ครับ คือถ้าแบบให้เหมือนเป็นลมไล่ลูกบอลให้ตกลงไปใน
ครับ
ตอนทำพิธีตอนที่ไปจับสลากตอนแรกผมก็เห็นครูบาอาจารย์ให้ทำก็หยุดไปนานแล้วยังคือไปรับเหมาก่อสร้างแล้วยังไม่ทำสักทีก็เลยลองมาทำดูงวดที่แล้วก็เข้า
ทำครั้งแรกเข้าเลย
เข้าเลย
ครับ
ครับ
อันนี้ก็ตามต่อนะพี่เนาะ
ตามต่อ
เผื่อโชคดีนะครับนี่งวดที่สองของพี่นะครับ
เอาไว้เป็นแนวทางรัฐบาลไทย
ครับ
งวดก่อนได้เลขอะไร
059 ครับ
059
ครับ แต่นี่
ตัวเดียว เม็ดเดียว
ครับแต่ FC เขาไปตีเป็น 65 ด้วย
ครับ
ครับก็ถือว่าได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ก็ผิดถูกขออภัยก็มีใครรู้เนาะ
ครับ
ครับครับก็ดูไว้เป็นแนวทาง
แนวทางนะครับ
สุดท้ายโชว์อีกเนี่ยทีนึงครับ
ให้ FC แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก่อนสิลงคลิปเนาะ
ครับ
อ่ะนะครับ
783 39 450 และ 61 นะครับ
งวดหนึ่งลงได้แค่สองครั้ง ไม่เกินสองครั้ง
ครับก็เป็นแนวทางของอาจารย์จรวดแล้วทุกวัน
ใช่เป็นอาจารย์เลยครับ
เป็นอาจารย์เลย
คุณอาจารย์
ท้ายสุดก็ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
อาจารย์จรวดที่ได้นำแนวทางนะครับ เป็นเลขสูตรมา
ครับ
มันไม่เลขสูตรนะครับ เป็น
ใช่เป็นเลขทำพิธี
ทำพิธี
ทำพิธีนะครับ มาแบ่งปันกับ FC ท่านผู้ชมเฮา
FC ทุกท่านครับให้มีโชคมีลาภ
ตามเนาะ
มาครับ
บ่มักกับขามเนาะนะครับก็ขอบคุณช่างจรวดครับผมขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อาจารย์นะครับอาจารย์ผมขอโทษด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชมที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก 3251 S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ